อ่ะพร้อมนะ อ่ะพูดถึงผลงานก่อนเลยเกดจ๋า
อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ผลงานเกดเต็มสิบให้สิบเอ็ดทุกอย่างเป็นไปตาม
เออ
pattern ที่วางไว้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้
ตอบ อืม
ดังนั้นแล้วอยากจะบอกว่าตัวเองพัฒนาจริง ๆ จากวันแรกที่ใครๆ
อืม
ถ้าใครๆเห็นนะคะว่าการเดินของเกดเป็นยังไงจนวันนี้เกดได้ย้อนกลับไปดูตัวเอง
อืม
ย้อนกลับไปดูคลิปที่เราเดินไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าวันนี้เราค่อนข้างที่จะ success เพราะว่าเราทำตามแผนที่เราวาง แล้วเราก็พัฒนาขึ้นจริง
อืม
ๆ อย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมเชียร์เด็กคนนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มาเล่นๆ และเกดเชื่อว่าในอนาคตหรือไม่ก็ปีนี้เราสามารถมงแกรนด์ไทยได้หรือว่ามงแกรนด์อินเตอร์ได้หนูเชื่อมั่นในศักยภาพของหนูค่ะ
อ่า เออ แล้วตอนนี้แก๊งนมป่องเราเป็นไงบ้างคะ
ก็ด้วยความที่เราห่างกันเพราะว่าหนึ่งช่วงที่เราป่วย แล้วก็สองช่วงเนี้ยเป็นเรื่องที่มาเชียงใหม่แล้วมีการแยกรถบัสกันนั่ง
อืม
แล้วก็แยกกลุ่มกันทำกิจกรรมดังนั้นแล้วเราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเยอะ
อ๋ออืม
แต่ว่าก็ยังว่างๆก็ยังมานั่งด้วยกันอยู่ค่ะ
อืม เออ แล้วเราได้มีการให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง เพราะว่าในแก๊งเราก็ล่าสุดก็เพิ่งมีการไลฟ์สดที่ว่าโดน พี ดี เทไปอย่างเงี้ยลูก
อ๋อเราก็เข้าไปปลอบใจบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะอย่างน้อยเราก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่เราสามารถให้กำลังใจได้
อืม
แล้วก็ยังมีกองที่ support พี่แองจี้อยู่ก็เลยรู้สึกว่าก็ก็เห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ
อืม ค่ะ แล้วในส่วนของเรื่องเอ่อรอบขวัญใจเชียงใหม่ เกดเตรียมอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้าง
สำหรับหนูแล้วหนูจะย้อนกลับดูตัวเองต่างๆ จุดบกพร่องต่างๆ แกรนด์ฝันใจจะต้องไม่มีอะไรผิดพลาด
อืม
แกรนด์ฝันใจจะต้องเดินให้ย้วยให้ยวนที่สุด
เออ
ลาตีต้องเดินให้สะโพกฉ่ำบิดเหมือนเวเนซุเอลาเพราะเราจะเป็นจริตลาตินค่ะ
เออ เออ อืม ฝากให้แฟนๆติดตามเราหน่อย
สวัสดีทุกคนนะคะ ติดตามได้ค่ะ TikTok ไอ จี จะชื่อเหมือนกัน เกตวลี .ph K E T W A L E E .ph ค่ะ
อ่ะ
เออ
มาถึงสแตมบ้าง
สวัสดีค่ะ
ยังไงคะวันนี้ผลงานของเรา
ก็ทำเต็มที่นะคะในเขาเรียกว่ารอบชุดว่ายน้ำเนาะแม่ก็คือทำเต็มที่จริง
อืม
ๆนะคะ ในเรื่องของ signature ก็อาจจะแบบว่ามีผิดพลาดนิดหน่อย ถ้าเต็มเต็มสิบก็ขอให้ตัวเองเก้าเอาไว้ final แบบปึ้งเลยเกินเลยนะคะ
อืม เออ เออ แต่หลายคนก็เซอร์ไพรส์กับท่า pose ของเรานะที่มันอย่างเงี้ย
อ่ายังไง
เอ อ
<laughs> แม่ซื้อแล้วใช่ไหมแม่บอกว่าแม่ซื้อแล้ว
ซื้อนะเออ มันเก๋นะ
อ่า
เอออันนี้ใครเป็นคนช่วยเราคิดในการเรื่องแบบว่าหา signature pose อย่างเงี้ย
คิดเองเลยค่ะหลังเวทีก็คือแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยอา
เอ่อ เราให้เราเรามองว่าถ้ารอบเนี้ยเราทำได้ขนาดเนี้ย รอบต่อไปเราวางแผนอย่างของเราไว้ยังไงบ้าง
ก็คือทำทำเต็มที่ในทุกๆรอบบอกแล้วว่า การการประกวดแต่ละรอบสแตมบอกเสมอกับพี่ๆชาวด้อมว่าจะทำทุกวันให้เหมือนวัน final ก็คือเราต้องทำให้ดีจากที่เราดีอยู่แล้ว
อืม
เราย้อนกลับไปดูว่าเราทำอะไรผิดพลาดบ้าง รอบต่อไปเราต้องไม่มีแล้วนะ
อืม
เราต้องดีขึ้นกว่าเดิมแบบมาก ๆเลยนะคะ
อืม
ก็คือแบบทำเต็มที่จริง
สแตมขอย้อนไปนิดนึงก่อนหน้านี้ที่มันมีดราม่าในเรื่องของการไลฟ์สด เราเป็นหนึ่งคนที่โดนแฟนนางงามแบบว่า
ๆค่ะ
ทวิตเตอร์ถล่มมากเลยหนึ่งคน
ค่ะเอาเอาอันไหนก่อนดีคะแม่
เป็นยังไงบ้างคะลูก เอาโดนถล่มก่อนเลยลูก <laughs>
อ่าในเรื่องของไลฟ์ไลฟ์ขายของตลอดเวลาใช่ไหมคะหรือว่า
อ่าไม่ที่หนูไลฟ์แล้วหนูแบบว่าหนูไม่ยอมลงไลฟ์วันที่พี่ณวัฒน์วีน
อ๋อ วันนั้นต้องบอกก่อนนะคะว่าวันนั้นคือมีหลายคนมีเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันที่แบบว่าก็ไลฟ์สดเหมือนกันนะคะ
เออ อืม
แต่เราไม่เราไม่พาดพิงถึงคนอื่น เพราะว่าสแตมก็เป็นคนไลฟ์เหมือนกัน
อา
แล้วสแตมก็ลงไลฟ์ไปก่อนหน้านี้แล้วป๊าป๊าบอกว่าใครที่ไลฟ์สดอยู่ไม่ต้องลง
อืม
ถ้าลงไปแล้วขึ้นใหม่เลย
อืม
ณตอนนั้นทุกคนรู้หมดว่าใครที่ลงไปต้องขึ้นต้องขึ้นไลฟ์แล้วต้องขึ้นเลยนะคะสแตมก็คือแบบก็คือฟังคำสั่งป๊าป๊าก็คือไม่ไม่ได้มีผิดอะไร ก็คือเราก็ไม่ได้ไปไม่ได้เป็นอะไรกับกับพี่เขาด้วย
อืม อา
เพราะว่าหนึ่งเลยเราเรารักกัน
อืม
ณวันนั้นที่อ่าเราไปไปดอยอะไรนะแม่สุเทพ
สุเทพ
สุเทพ
ไปดอยสุเทพเราก็ยังยังคุยกันอยู่เลยกับพี่เขานะคะ ก็คือเราเรารักกันดีค่ะทุกคนแต่ในเรื่องของเนี่ยแบบป๊าป๊าพูดอะไรเราก็ต้องทำตามถูกไหมคะ
อืม อืม แล้วแอบงงไหมว่าแบบ คือมันก็มีหลายคนที่ไม่ได้ลงไลฟ์ แต่ทำไมกลายเป็นเราคนเดียวที่โดนแบบเอาไปแขวนใน Twitter อย่างเงี้ย
อาหนูก็ก็ต้องก็ต้องแบบขอโทษแม่ๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะคะ
อืม
ถ้าแบบว่าไปถึงไปแบบทำให้ใครเขาแบบว่ายังไงอะแม่
ไม่พอใจ
ไม่พอใจก็สสแตมป์ก็ขอโทษไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ
อา
ต้องบอกว่าเราเรารักพี่เขาด้วยเหมือนกันณตอนนั้นหนูยังไม่รู้เลยว่าป๊าป๊าว่าใคร
อืม เออ ๆ คือ ณตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆ อันนี้คือไม่รู้จริงๆ เพราะว่าสแตมอะนั่งอยู่ข้างในสุดเลยแม่คือไปเข้าห้องน้ำมาแล้วกลับเข้ามาใช่ไหมแล้วก็คือเราไลฟ์ขายของไลฟ์สดปกตินะคะแต่พอป๊าป๊าเสียงดังหนูก็เลยงงว่าเอ้าป๊าป๊าว่าใครหรออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย
อืม อืม อา
ยังไม่รู้เลยนะตอนนั้นป๊าป๊าบอกลงไลฟ์แล้วใครลงขึ้นใหม่เลยหนูก็ขึ้นใหม่เลยหนูไม่รู้ว่าใครว่า
อ๋อ
ไม่รู้เลยว่าว่าใคร อันนี้คือไม่รู้จริง ๆนะคะ
อา แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลย ล่าสุดอะก็เรามีการ เขาเรียกว่าไปไลฟ์กับแม่เรา แต่บางคนก็ไปตีประเด็นว่าเราเนี่ย
ใช่
อา ให้แบบคนดูแลเข้ามาอยู่ในห้อง มาอะไรอย่างงี้
เอาแล้ว จะบอกว่าเป็นเป็นห้องของพี่เลี้ยงนะคะเป็นห้องของแม่จูนะคะ
อืม
ปกติแล้วสแตมจะไลฟ์สดกับแม่จูอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนประกวดหรือว่าเข้าประกวดอยู่ที่โรงแรมสวิสโฮเทลสแตมก็ไลฟ์กับแม่อยู่แล้ว เพราะว่าเราไลฟ์กับแม่มาสองคนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
ถ้าไม่มีแม่ใหญ่ก็มีแม่จูไงคะทุกคน แล้วทุกคนก็
เออ
request มาว่าแบบอยากให้ไลฟ์กับแม่อยากให้ไลฟ์กับแม่นะคะคือที่ไลฟ์เนี่ยอยู่ที่ห้องแม่นะคะ
อืม
ไม่ใช่ห้องสแตมแม่มาจากลพบุรีนะคะ ทุกคนขับรถมาจากลพบุรีมาถึงเชียงใหม่เลยนะคะ ทุกคนถ้าหนูจะบอกว่าแม่มาเพื่อเปิดห้องมาไลฟ์สดกับหนู ทุกคนจะว่าไงคะ
เออ อา สุดท้ายอยากให้เราขอกำลังใจหน่อย เคลียร์ drama ไปแล้ว ขอกำลังใจแฟนนางงาม รวมถึงให้ฝากโหวตฝากอะไรด้วยลูก
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้สแตมเยอะๆนะคะ เอ็ม จี ที ห้าสิบสอง Miss Grand ลพบุรีนะคะฝากในรอบขวัญใจเชียงใหม่ด้วย ตอนนี้มีกำลังจะมีเปิดโหวตแล้วนะคะ ทุกคนจะได้เข้า ห้า คนนะคะสำหรับขวัญใจเชียงใหม่ ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้สแตมกันเยอะๆนะคะ ก็จะทำทุกรอบให้ดีเหมือนกันนะคะ จะปรับบุคลิกภาพต่างๆนะคะ เรื่องของการพูดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการเดินการนั่งหรือว่าการโพสต์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สแตมด้วย
ค่ะ อะ ฝากหน่อย
ค่ะทุกคนยังไงก็ฝากเข้าด้อมเกดด้วยนะคะ อย่างที่พี่ณวัฒน์บอกเลยว่านางงามต้องมีฐานแฟนคลับ ซึ่งเกดเองก็เป็นนางงามหน้าใหม่ ซึ่งปีนี้คือการประกวดปีแรกของเกดฐานแฟนคลับไม่ได้เยอะ แต่เกดก็มองโลกในแง่บวกว่าพี่ๆเขาก็เคยเริ่มนับหนึ่งจากเหมือนเรา ดังนั้นแล้ว ขอพี่ๆทุกคนช่วย support ช่วยเหลือหนู อย่างน้อยก็ได้ช่วยสานฝันให้เด็กคนหนึ่งได้ทำตามความฝัน
อืม
ได้ช่วยให้เด็กคนหนึ่งได้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนแล้วก็อยากจะฝากนะคะ ไอ จี TikTok เกตวรี K E T W A L E E dot P H ค่ะ
อืมถามความรู้สึกสุดท้ายนิดนึงเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขายกให้เราเป็นเด็กที่มีของมากที่สุดในการประกวดมิสแกรนด์ปีนี้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็รู้สึกดีใจที่พี่ๆทุกคนที่ทุกคนเห็น หนูเองทำเต็มที่และหนูก็รักการเป็นนางงาม จากการที่หนูแค่อยากจะเอาชนะส้นสูง คู่เดียวที่ตัวเองใส่แล้วล้มตลอด
อืม
จนวันนี้หนูทำมันได้แล้วหนูรู้สึกภูมิใจจริงๆ และหนูก็รักมันมากๆ ดังนั้นแล้วจะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็อยากจะฝากทุกคนช่วยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้หนูด้วย และหนูก็เชื่อว่าหนูเนี่ยแหละค่ะ มงอินเตอร์ของของมิสแกรนด์
อ่า
ค่
แน่นอน
อ่าโอเค
ะ ขอบคุณค่ะ